ตอนแรกเขาหวังว่าจะมีสการ์เลต โจแฮนสันนะคะ
สการ์เลต โจแฮนสันเลยนะ โอ้โหแต่ว่าคนที่ได้คือซาร่ามากุล เลน
ด้วยความตั้งใจมากๆ
It just sank.
I thought you said your yacht sailed away.
Yes.
Yeah.
นี่คือตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่อง Tied in Knots ครับ ผลงานภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดชิ้นล่าสุดของซาร่า มาลากุลเลน ที่จะเข้าฉายในต้นปีหน้านั่นเอง เธอได้มีโอกาสร่วมงานกับดาราฮอลลีวูดเยอะแยะขนาดนี้แล้ว ผมก็อยากจะรู้แหละครับว่า เธอได้มีโอกาสเจอใคร และปลื้มเป็นพิเศษหรือเปล่า
เคยเจอทอมครูซกับเคที่โฮมส์มาในงานเป็นคู่อะค่ะ
อยู่ในห้องอยู่กับทอมครูซกับเคที่ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
มองอย่างเดียว <laughs> มองเหมือนคนบ้ามองทุกอย่างที่เขาทำที่เราแบบ
คุณเข้าใจหรือยังอะเวลาคุณไปไหนแล้วแบบว่าคนที่เขาชอบคุณเขามองคุณ
เข้าใจ ไม่ผิดไม่ว่าเลยค่ะเพราะเราเป็นเหมือนกันเวลาเจอดาราฮอลลีวูดแบบมอง
แล้วมีนักการเมืองบ้างที่เจอที่ดังๆนี่นะ
ได้เจอฮิลลารีคลินตันนะคะ
ฮิลลารีคลินตัน
ค่ะเขากำลังคุยอยู่บนเวทีอะค่ะแต่เขาก็ยิ้มกับเราแบบตอนที่เขาเดินผ่านเขาก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
แค่นั้นมีความสุขแล้ว
นะครับ
อย่าไปฝันว่าฮิลลารีคลินตัน
ที่นี่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยฮะ
ค่ะ
คือกลัวไหมว่าจะ งานจะไม่มีในเมืองไทยถ้าเราไม่มาเลย
กลัวสิคะกลัวถึงกลับมาบ่อยอะค่ะ
ใช่ไหมทีนี้แต่หลายคนที่ชมอยู่เนี่ยก็ยังก็คือบอกเขาได้ใช่ไหมว่ายังรับงานได้เหมือนเดิม
รับเหมือนเดิมอะค่ะรับเหมือนเดิม
ไม่ค่าตัวไม่ได้เป็น rate US
No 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 ไม่อะค่ะไม่
ที่ฮอลลีวูดที่รับเป็นบาทหรือเป็นดอลลาร์
เป็น US ค่ะซึ่งตอนนี้ดอลลาร์ก็ไม่น่ารับตอนนี้
ผมว่าคุณน่าจะรับเป็นบาท คือเงินมันจะแปรผันขนาดไหนแต่รับเป็นบาทเน็ตอย่างเดียวไม่ว่าจะประเทศไหนที่มันแข็ง
ก็ได้ด้วย
ไม่แน่อาจจะเป็นจุดยืนเป็นนักแสดงเดียวในโลกที่รับเป็นบาทเลย
ก็เป็นบาทเดียว
แล้วมันอาจจะมีจุดขายก็ได้ใครจะไปรู้แต่ถ้าเมืองไทยบอกได้ไหมว่างานพรีเซนเตอร์ชิ้นใหม่หรือว่าโฆษณาที่มันจะเข้ามามันจะเป็นตัวไหน
ที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นอาหารเสริมนะคะชื่อสเลนนะคะ
ครับ จะออกหรือยังครับ on air ครับ
เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะคะ
ตัวชื่ออะไรนะ
สเลนนะคะ
สเลนเป็นอาหารเสริม
เป็น detox fiber ค่ะ
เราใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกซาร่า
ซาจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนเพราะว่า
ต้องใช้
ซามองว่า ถ้าเกิดเราเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องลองใช้ดูก่อนนะ
เธอได้มีโอกาสโด่งดังและไปไกลถึงฮอลลีวูดขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อแหละครับว่า สิ่งที่คนจะต้องถามต่อมาเกี่ยวกับตัวซาร่าก็คือ เธอจะดัง แล้วลืมตัวหรือเปล่า ถามเธอดีกว่าครับ
คือทุกคนเขามองว่าเขากลัวว่าซาจะเปลี่ยนไปเพราะได้เล่นหนังฮอลลีวูดแล้วแล้วสำหรับซาเนี่ยเล่นหนังที่ LA เนี่ยหรือมาเดินแฟชั่นโชว์ที่เซ็นทรัลเวิลด์สำหรับซานี่มันเหมือนกันเลยสนุกเท่ากันรักกับการทำงานเท่ากันเลยอะค่ะ
แสดงว่าสมมติว่าคุณจะต้อง present หนังเรื่องนึงที่ฮอลลีวูดที่เล่นกับเป็นพรีเซนเตอร์ซีอีอันหนึ่งเนี่ยก็เท่ากัน
เท่ากันเลย เดินพรมแดงคู่กับพระเอกฮอลลีวูดเนี่ยสำหรับซาเนี่ย ก็สนุกดี
กับเปิดตัวสินค้าในห้าง
เปิดตัวสินค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีความสุขนี่คือความสุขของซาร่าคิดว่าเราต้องสม่ำเสมอค่ะ
แสดงว่าเปลือกภายนอกมันไม่สำคัญ
ไม่สำคัญค่ะ
ขอให้ภายในมันมีความสุขไม่ว่าอะไรก็ตาม
เขานัด 10 โมงเราไม่ต้องไป 10 โมง อันนี้สำคัญอันนี้ซาร่าคิดว่าเราทำตัวแบบนี้เราจะประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ที่นิสัยด้วยอะค่ะ คน คืออยู่ด้วยทำงานด้วยเนี่ยมีความสุขคนรอบข้างมีความสุขเรามีความสุขเนี่ยทุกอย่างก็เจริญนะคะ
วู้ดดี้ขอบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยได้มีโอกาสเห็นซาร่ามั่นใจและกล้าพูดขนาดนี้มาก่อนเลย จนทำให้ผมต้องถามเธอแล้วครับว่าเป็นเพราะเธอไปทำงานที่เมืองนอกหรือไม่
คือรู้สึกว่าวันนี้แปลกมากนะเพราะผมไม่เคยเห็นซาร่า พูดจาแบบนี้มาก่อน
จริงเหรอ
คือคิดว่าชีวิตในการทำงานช่วงปีที่ผ่านมาทำให้คุณเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงบ้าง
คือบอกตรงๆนะบางทีเรามีความรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยแล้ว บางทีเรารู้สึกเก็บกดเล็กน้อยนะคะเพราะว่าภาพของคนที่มองเขาเขาจะต้องมองว่าเป็นนางแบบ
ครับ
ถูกแบบว่ามองว่าเขาเป็นนางแบบไม่ใช่นักแสดง ไม่ค่อยได้เล่นละคร
ครับ
เล่นน้อยค่ะ ซึ่งพอเราได้ไปแสดงที่เมืองนอกเราถือว่าเราได้ทำอะไรที่เรารักเราเป็นนักแสดงอะ
ครับ
กลับมาเนี่ยมีความรู้สึกเรามั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยบางทีเราเสียความมั่นใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้แบบคือคนไทยก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นนักแสดง
ครับ
มองว่าเราเป็นนางแบบมากกว่า
ก็อยากให้มองว่าเป็นนักแสดง
ค่ะ
หัวใจตอนนี้ยังว่างอยู่ป่ะซะ
ไม่พูดไม่พูด
ก็อยากจะรู้เรื่องของชีวิตซาร่ามาลากุลเลนนะครับ และสิ่งที่สื่อส่วนใหญ่อยากจะรู้เกี่ยวกับตัวเธอมากที่สุดก็คือเรื่องหัวใจของเธอ ล่าสุดเธอตกเป็นข่าวครับว่าได้มีโอกาสมั่นและก็เตรียมตัวจะแต่งงานกับเรเน่ฮาเลนผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังของฮอลลีวูดที่ฝากผลงานมาแล้วอย่างเช่น Die Hard เป็นต้น เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ถามเธอดีกว่าครับ
ทีนี้จากที่อยู่เมืองนอกคุณอาจจะไม่ได้ยินข่าวคราวในเมืองไทยว่าเขาพูดถึงคุณเลยบ้างนะครับไปที่ไหนก็ตามเนี่ยทุกคนจะบอกซาร่าตอนนี้เขาเป็นแฟนกับผู้กำกับใหญ่ของฮอลลีวูด มั่นกันแล้วกำลังจะแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านเขาแล้ว เรื่องนี้คือยังไงให้ตกลง
คือยอมรับว่ามีผู้กำกับฮอลลีวูดมาจีบช่วงที่ไปแรก
ครับซึ่งเขาดังมาก
ๆก็ดังในระดับหนึ่ง คือ เขาจีบซาร่าเพราะเขาอยากให้ซาร่าเล่นหนังแล้วก็อาจจะจีบในเรื่องของส่วนตัวบ้าง
ครับ อ่า
เล็กน้อยเป็นเรื่องปกติผู้ชายเจอผู้หญิงก็ต้องอยากจีบ
อ่า อืม ครับ
ก็ คุยไปคุยมาก็มีความรู้สึกว่า ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
เออ
แต่บังเอิญว่าไปทานข้าวกับเขาไปกับคุณแม่
ครับ
แล้วก็มีคนไทยมาถ่ายรูปแล้วก็มันลงข่าวที่เมืองไทยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาชื่อแวนนี่ฮาเลนนะคะ
อืม ไม่ได้ฮาเลนครับ
ค่ะก็ไม่ได้เป็นแฟนกับเขา
เคยมีดาราฮอลลีวูดที่นู่นเนี่ยมาแบบหรือว่าคนในวงการเข้ามาจีบแล้วไหมซาร่า
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างเจอ
แปลว่าบ่อย
ก็มีค่ะ
เออ มีใครบ้างที่จำได้
ใครเหรอ สำหรับซาเนี่ยเท่าที่เจอมาเนี่ยมีความรู้สึกเขา เหมือนเขาบ้าเป็นคน crazy ไม่ค่อยปกติอ่ะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะแต่แล้วไม่อยากจะ
ใคร ใคร
แมทธิวแมคคอนเฮย์
แมทธิวแมคคอนเฮย์
ค่ะ
แต่ว่าเขาคือชายในฝันสำหรับสาวๆหลายคน
คือเหมือนกับเขา เนาะ
เออ
ก็ในฝันของซาร่าเหมือนกันคือมองแบบ
แต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เขาคิดว่าเขาเป็นพระเจ้าเขาคิดว่าเขาคือเขางงมากว่าทำไมซาร่าถึงแบบว่า ไม่ได้ไปเที่ยวต่อเขาซึ่งเขา
อ่า
คือซาร่าเนี่ยเป็นคนปกติที่นั่นน่ะซาร่าชอบอ่านพวกพาปารัสซี่
อ่า อ่า
ก็เพิ่งอ่านวันนั้นเลยว่าเขาเพิ่งมีลูก
อ่า
เขามั่นกับภรรยาเขามั่นกับแฟนเขา
อ่า เรื่องเขาออกเดทกับเราอีก
ซึ่งเป็นแม่ของลูกเขาอะ
อ่า
แล้วมาขอซาร่าแบบไปเที่ยว
อ่า
ซึ่งซาร่าก็งงมากเพราะเราเป็นคนปกติเราคิดเหมือนคนปกติว่าเอ๊ะคนนี้เขามีแฟนแล้วมีลูกแล้วอะแล้วจะเอาอะไรกับเราอะงงมากอะ
อ่า อ่า
เอาละครับคุณผู้ชม หลังจากที่ซาร่าเปิดใจเกี่ยวกับหลายเรื่องให้เราได้ฟังกันแล้วนั้น มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดตอนนี้ครับ ใครกุมหัวใจของซาร่ามาลากุลเลน